สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ภาวะตลาดหุ้นเช้านะครับ แนวโน้มดัชนี แกว่ง sideway ถึง sideway up นะครับ ตามคาดนะครับ สำหรับ bond yield นะครับลดลงแล้วก็ดอลลาร์อ่อนค่านะครับ แล้วก็ ตลาด ของ MAI นั้นก็บวกเล็กน้อยนะครับ บวกไป 15 จุดนะครับ 16 จุดนะครับ ก็แรงซื้อจาก AOT และกลุ่มท่องเที่ยวหนุนตอบรับนักท่องเที่ยวเพิ่มช่วงตรุษจีนนั่นเองนะครับเราไปดูนะครับเซ็ตตอนนี้บวกไป 16 จุดนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราลืมเป็นขาลงไปแล้ว แต่ว่ายังคงอย่าเขาเรียกอย่าประมาทนะครับ ราคาเซ็ตน่าอาจจะลงได้นะครับ ถ้ามีข่าวร้ายเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีแต่ข่าวดีๆนะครับนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับเซ็ตบวกอยู่ 16 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,383.94 จุดนะครับ แล้วก็ MAI ก็บวกอยู่ 3.97 จุดนะครับ อยู่ที่ 411.69 จุดนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ ก็ sideway บวกขึ้นมานะครับ WTI ก็อยู่ที่ 74.12 บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วน Brent Spot ก็อยู่ที่ 79.06 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ มันเป็นสีเขียวที่มันบวกขึ้นมา แต่ว่า เมื่อวานมันยังคงอยู่ที่ 80 ดอลลาร์นะครับ ถ้าจำได้นะครับ ส่วนราคาทองคำก็ sideway ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ 2,054.71 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็ ดูเหมือนว่ากำลังอ่อนค่าขึ้นมานะครับ เมื่อเทียบกับเงิน US ดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 35.34 บาทต่อดอลลาร์นะครับ คือสีเขียวสีอะไรพวกนี้นะครับ อย่าไปยึดติด ขอให้ดูค่า ของราคาต่างๆนะครับ อันแท้จริงนะครับ ดาวโจนส์ก็บวกขึ้นไป 369 นะครับ คือสาเหตุที่เซ็ตบวกอีกตัวหนึ่งก็คือดาวโจนส์บวกนั่นเอง เมื่อดาวโจนส์บวกนะครับเซ็ตก็บวกขึ้นตาม แล้วก็ราคาของ การลงทุนของนักท่องเที่ยว หรือการเข้ามาของนักท่องเที่ยวก็มีโอกาส แล้วก็มีที่จะทำให้ราคาของเซ็ตนั้นบวกขึ้นไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปดูนะครับ เม็ดเงินที่เข้ามานะครับ ทั้งหมดนั้น ดู 5 อันดับแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ AOT นะครับ โดยมีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 410.3335 million นะครับ ทำให้เขาบวกขึ้นไป 1 บาทนะครับสำหรับ AOT นะครับ ขึ้นไปอยู่ที่ 62 ถือว่า AOT ตอนนี้จะกำลังจะเป็นขาขึ้น แล้วก็ ตอนนี้ถือว่าราคาต่ำพอสมควรที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมายังคงติดลบนะครับ แล้วก็ลบอยู่ 6.76 นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 1.7 1.57 นะครับ แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มบวกขึ้นมาที่ 1.04% นะครับ PE 100 เท่านะครับ มี yield อยู่ 0.58 มี EPS อยู่ 0.62 และมี DPS เพียง 0.36 นะครับ ไปดูโมเมนตัมของเขานะครับ กราฟของเขาก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะว่าจังหวะนี้อาจจะต้องเข้าเก็งกำไรได้เลย เพราะว่าราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว AOT นะครับ คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานะครับ บีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ การบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แล้วนะครับ ราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band หมายความว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เมื่อขาขึ้นนะครับ ราคานะครับก็จะค่อยๆ sideway แล้วพุ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะมีโอกาสขึ้นไปชนราคาเส้น2ร้อยวันที่ 66 68 บาทนะครับ มีโอกาสขึ้นไปเห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ยังคงชี้ขึ้นไปที่ 66 แล้วก็ OBV ก็ sideway ขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็น ข่าวอันงดงามก็คือว่ามีข่าวดีแบบนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ มีการเขาเรียกอะไรนะครับ ขายทางออนไลน์ครับจากประชาสัมพันธ์ของคนไทยหรือว่าของ นักท่องเที่ยว หรือว่าเป็นมีการขายออนไลน์ผ่าน เมื่อวานไปขายไปได้ 100 ล้านนะครับ100 ล้านบาทนะครับขายนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ก็เลยทำให้ราคาของเซ็ตนั้นบวกขึ้นมานะครับ AOT ก็บวกขึ้นมา แล้วก็นักลงทุนก็พากันแห่นิยมนะครับ แล้วก็เข้า AOT กันนะครับ ก็มีเม็ดเงินเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถือจังหวะตรงนี้โอกาสตรงนี้นะครับว่าถ้าราคาข่าวมา ต่างๆมา ราคาก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องลงทุน AOT นะครับ ก็ต้อง follow ขึ้นไปตามจังหวะของมัน แล้วก็ถ้าดูว่าจังหวะของมันจะลงมาเมื่อไหร่ เราก็ดู MACD ให้ดีนะครับ ถ้า MACD ชี้ลงต้องขายออกเท่านั้นนะครับ ดูเหมือนว่ากำลังจะถูก AOT นั้น ป้ายให้เป็นสีเขียวพุ่งขึ้นไปนะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับก็คือ CPALL นะครับ CPALL ก็เป็นอีกตัวหนึ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อนักทุนต่างนักทุนท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ก็จับจ่ายใช้สอยซื้อนะครับ CPALL นะครับ ในร้านเซเว่นต่างๆ ก็ราคาก็บวกขึ้นมานะครับที่ 2 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 54.75 สตางค์นะครับ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 2% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 1%แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีข่าวดีก็เลยบวกขึ้นไป 4.81% PE อยู่ที่ 29 เท่า มี yield อยู่ที่ 1.42 แล้วก็มี EPS ที่ 1.41 มี DPS นะครับที่ 0.75 สตางค์นะครับ สามารถ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัว CPALL นะครับ ไปดูโมเมนตัมของเขาจังหวะกราฟของเขาก็ sideway ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ ย่อตัวมานานตอนแรกก็เข้าใจว่าจะย่อลงไปที่ต่ำสุด แต่ปรากฏว่า ราคาดีดกลับพุ่งขึ้นมาแล้วยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ ไปชนที่ราคา2ละวันที่ 59 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคาตอนนี้อยู่ที่ 54 บาทนะครับ ก็จะเก็งกำไรจาก 54 บาทขึ้นไปที่ 59 บาทนะครับ ก็ใกล้ๆ 5 บาทนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ RSI ยังคง sideway up ขึ้นไป MACD ก็ sideway กลับขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็ OBV ก็ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น indicator บ่งบอกว่าราคายังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็มี parabolic SAR มารองรับนะครับ จุดไข่ปลาจุดแรกนะครับ แม้ว่านะครับ volume เข้าเล็กน้อยนะครับ เข้าที่ 13.69 million นะครับ ก็ถือว่าคงค่อยๆ ทยอยเข้านะครับสำหรับ นักลงทุนหรือ volume ต่างๆนะครับ ก็วันนี้ CPALL ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 287.42 million นะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 Delta อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะกำหนดว่าราคาจะบวกของเซ็ตเนี่ยจะบวกลบถ้า Delta บวก 2 บาทขึ้นไปนะครับ หรือบวกขึ้นไปตั้งแต่ 1.5 บาทขึ้นไปนะครับเซ็ตก็จะบวกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น Delta ก็ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังดีดกลับขึ้นไปอย่างงดงามนะครับ ถือว่าราคามันจะหมด ขาลงหรือยังนะครับ หรือเป็นราคาที่ต่ำสุดหรือยังก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 4%เท่ากับ 1 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็1เดือนที่ผ่านมาก็ยังลบอยู่ 1%นะครับ PE อยู่ 54.35 เท่า มี yield อยู่ที่ 0.51 นะครับ มี EPS ที่ 1.10 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเอง แล้วก็มี DPS ที่ 4 บาทนะครับ ยังคงงดงามนะครับสำหรับเดลต้านะครับ ไปดูจังหวะโมเมนตัมของเขาในการเคลื่อนที่ก็ตอนแรกก็จะ sideway down เราก็บอกไว้ตัวเดลต้าเราต้องรอเข้าที่ 62 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาต่ำไปสุดที่ 63 บาทนะครับ ถ้าเขายังสามารถยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ได้นะครับ ถ้าเขายืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ได้เขาจะมีโอกาสขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน เราต้อง วางความคิดไว้แบบนี้นะครับว่าตอนแรกเรามองว่าเขายังคงจะต้อง sideway down ลงมานะครับ แล้วเราก็มองว่ามันจะ down ไปแบบนั้น แต่ในเมื่อนะครับโอกาสแล้วก็ เม็ดเงินเข้ามาแล้วก็เซ็ตก็บวก ก็เลยทำให้ราคามันดีดกลับขึ้นไป ส่วนจะดีดกลับขึ้นไปมากน้อย เราก็ต้องดูเป็นวันๆไปนะครับ ตัดสินใจเป็นวันๆ วันนี้โอกาสที่มันพุ่งขึ้น เราก็น่าจะเทขาย คือถ้าเกิดทำกำไรได้ก็ควรจะเทขายนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume นั้นเป็น volume ขายนะครับ ต้องเทขายนะครับ แล้วก็มี volume เข้ามา 6.98 million นะครับ ส่วน RSI ก็ชี้ขึ้นไปที่ 44 แล้วก็ MACD ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปเล็กน้อย OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าจ้องจังหวะ เพราะว่าราคามันอาจจะมีโอกาสลงมาได้อีกนะครับ เพราะว่า ราคานั้น จริงๆเขาต้องเป็นตัวลงไปที่ต่ำที่ 63 บาทที่เราคาดการณ์กันไว้ แต่ในเมื่อเขาบวกขึ้นมาแล้วก็เซ็ตก็บวกขึ้นมาก็เป็นจังหวะให้ราคาของเขาบวกขึ้นมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เราก็ ลอง เก็งกำไรขึ้นไปด้วยนะครับ เมื่อเขาบวกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำยังไงดี ถามว่าสิ้นสุดขาลงหรือยังก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ เหมือนกับเซ็ตเช่นเดียวกันเซ็ตก็ยังไม่สิ้นสุดขาลง แต่ว่าราคานั้นดีดกลับขึ้นมาเป็นแค่บางช่วงนะครับ เราต้องดูข่าวดีๆต่อไปในสัปดาห์ถัดไปนะครับว่าถ้าเซ็ตยังบวกต่อบวกต่อขึ้นไปที่ราคา 92 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อตามไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปขายที่ 92 บาท แต่ถ้า Delta sideway down ลงมา ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ถ้า sideway down ลงมา เราก็ไปรอรับที่ 63 บาทหรือ 62 บาทได้นะครับ เราก็ คือหมายว่าอย่าประมาทนะครับในการขึ้นลงของราคา ในช่วงเวลาสั้นๆของเซ็ต นะครับถือว่าเป็นความผันผวนนะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับปตทนะครับ ปตทนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันย่อลงไปเมื่อวานแล้ววันนี้ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงอยู่ที่ 34.25 ไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็3เดือนที่ผ่านมาบวกไป 3% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 2%แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 0.74% นะครับ PE อยู่ 10 เท่านะครับ มี yield อยู่ 5.84 มี EPS ที่ 2.77 แล้วก็มี DPS เพียง 0.80 สตางค์นะครับ ก็ไปดูจังหวะโมเมนตัมของกราฟของเขาก็ดูเหมือนว่าเขาต่ำสุดเขาก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ก็คือว่าค่อยๆ เคลื่อนตัวนะครับ sideway ไปทางด้านข้างซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็พยายามยืนเหนือเส้น2ร้อยวันนะครับ พยายามที่จะเหนือขึ้นไปมากกว่า 33 บาทจุด60 นะครับเราก็ดูจาก volume นะครับ volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ 10.31 million นะครับ แล้วก็ สำหรับ RSI ก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ OBV ก็ sideway ออกด้านข้างเช่นเดียวกัน แล้วก็ MACD ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับ แล้วก็ parabolic SAR ยังคงยืนอยู่เหนือราคานะครับ ยังบ่งบอกว่าปตทนั้นยังมีโอกาสที่จะ sideway down ลงมา แต่ว่าตอนนี้ปตทพยายามที่จะยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band และ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไง แปลว่า volume เป็น volume ขาย นั่นแสดงว่า volume คือพระเจ้า เพราะฉะนั้นราคาของปตทจะค่อยๆ ย่อตัวลงไป แต่ว่า จะเหนือกว่าเส้น2ร้อยวันหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันถัดไปนะครับสำหรับปตทก็ถือว่า ยังคงต้องถืออยู่นะครับ ยังคงต้องถืออยู่นะครับ เพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะครับ มีเม็ดเงินทั้งสิ้น 118 118 million นะครับสำหรับปตทนะครับ มีโอกาสที่จะย่อขึ้นย่อลง ราคาก็อยู่ที่ 34.25 บาท มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตัว IVL นะครับ IVL ขึ้นมาเหนือปตทนะครับ ราคาปรับขึ้น 1.1 1.1 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 24.90 บาทนั่นเองนะครับ ดูจากแนวโน้มก็จะบอกว่าเขาตั้ง offer ขายไว้ที่ offer ที่ 25 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะไม่เกิน 25 บาทนะครับ สำหรับตัว IVL นะครับสูงสุดก็น่าจะประมาณ 25 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ3เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 4% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 5 6%นะครับแล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 3%นะครับ PE ไม่มีแต่ว่ามี yield อยู่ 6.72 แล้วก็มี EPS อยู่ 0.19 แล้วก็มีการปันผลที่ 0.25 สตางค์นะครับ IVL เป็นยังไงครับ จังหวะของเขานะครับ น่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ แม้ว่า 3 เดือนที่ผ่านมาติดลบก็ตาม แต่ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วพยายามยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันที่ 29 บาท ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็เพราะว่าหลังจากที่เขาลงมาต่ำเสร็จนะครับ ถ้าเราดูจาก life cycle ของเขาคือ เมื่อเขาสูงสุดเขาลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะทำกำไรจากตอนนี้ที่ราคา 24 บาทก็จะขึ้นไปที่ 29 บาทนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume เป็นสีเขียวนะครับ volume ซื้ออยู่ที่ 19.02 million แล้ว RSI ก็ยังคงชี้ขึ้นอยู่ที่ 45 เช่นเดียวกับ MACD ก็ยังคง sideway ขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็ OBV ก็กำลังเริ่มกลับเข้ามานะครับ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น IVL ยังคงเก็งกำไรได้ในช่วงจังหวะนี้นะครับเราก็สนับสนุนให้เก็งกำไรกับ IVL นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นอันดับที่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ 5 อันดับของ Top Money In นะครับ ในการที่นักลงทุนนะครับพากันนำเม็ดเงินเข้ามาในหุ้น 5 ตัวที่นะครับเห็นว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปในอนาคตท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่นำเรียนให้กับท่านนักลงทุนได้ลองวิเคราะห์ แล้วก็ พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจตัวนั้นเราก็ข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่เรามั่นใจเราก็ค่อย เข้าเก็งกำไรนะครับ ก็เรียนท่านทุนให้ทราบแบบนี้นะครับ ถ้าท่านชอบกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ เราก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา หรือจะ ขอบคุณเราที่การด้วยการบริจาคที่ Super Thanks นะครับในปุ่ม ที่ท่านสามารถคอมเมนต์แล้วก็บริจาคเข้ามาใน channel นี้ในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็ฝากท่าน พิจารณาด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ